สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงส้มกันนะคะ แกงส้มกุ้งสดค่ะ <laughs> มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แกงส้มนะคะ กุ้งสดค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ เป็นพริกแกงส้มนะคะ แล้วก็น้ำ5ถ้วยพริกแกงส้ม วันนี้ก็4ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ เอาผ้ามาจับหน่อย 4ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้น้ำล่องๆค่ะ 4-5 ช้อนนะคะ เอ้ย 4-5 ถ้วยนะคะ วันนี้เป็นน้ำสต๊อกกุ้งนะคะ อร่อยค่ะ จวนเดือดแล้วนะคะ อันดับแรกเราจะใส่อันนี้ก่อนค่ะ เราจะใส่ใบมะยมนะคะ ยอดมะยมค่ะ เก็บมาจากข้างรั้วบ้านเรานี่ค่ะ ตรงด้านหลังเรานี้นะคะ 5ช่อหรือ5ยอดค่ะ แล้วก็ยอดมะขามนะคะ ยอดมะขาม ยอดมะขามก็5ยอดเหมือนกัน บ้านเราปลูกริมรั้วนะคะ ใหม่สดค่ะ <laughs> ใหม่สดนะคะ เด็ดมาเมื่อสักครู่เองค่ะ นะคะใส่ลงไปนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ช่วยให้เขาเดือดเร็วขึ้นนะคะ เราจะได้ทำเสร็จเร็วๆนะคะ ต่อไป <coughs> เราก็จะแนะนำว่า เอาวันนี้ก่อนดีกว่า เอาผักใส่ก่อนนะคะ ผักยากๆนะคะ ผักยากๆของเราก็จะเป็น วันนี้ก็มีผักแกงส้มก็จะผักหลากหลายนะคะ เอาไชเท้าก่อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะได้เดือดพร้อมๆกัน เคี่ยวไปก่อนนะคะ ไชเท้าจะสุกยากนิดนึง เดือดสัก2พุ่งนะคะ ไชเท้านะคะ ไชเท้าสัก150กรัมนะคะ <coughs> หนึ่งอย่างแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้ช่วยให้เดือดเร็วขึ้น <laughs> คนทำนี่จมูกไวมากเลยนะคะ อันนี้ก็ขณะที่รอน้ำเดือดนะคะ หรือดอกน้ำพริกเดือดนะคะ นี่ก็เป็นกุ้งค่ะ วันนี้กุ้งจากสมุทรปราการนะคะ เป็นกุ้งน้ำเค็มนะคะ สดใหม่เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ 25 ตัวนะคะ แกะเรียบร้อยนะคะ เอาหางไว้หน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดความสวย